เงียบกึบ ทาดา
แล้วผมจะไปไงฮะ
ช่วยตัวเองเลยออย
โหดร้ายมากฮะ
เออฮะกำลังชมอยู่นั่นแหละอ่าฮะอ่าขึ้นมาเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ยากหรอกใช่ไหม
ยาก
โอบยากตรงไหนล่ะ
ยากสุดๆเลย
เหรอ
ปีคริ
เนี่ยยิงสองครั้งปุ๊บปุ๊บใกล้กันด้วยไม่ยาก
อ่า
อ่าแมว
เออ
อ่าผ่านแล้ว
อ่าผ่าน
ลุย
โหอะไรผ่านเดีย
Congratulations. You
ด่าน
อัน
completed the
ง่าย
ง่ายเหรอ
standard section of this course.
คนที่หัวใจวาย <laughs> จะเรา
Before we can go any further, I will need you to complete one more
<laughs>
คือเข้าใจไหมว่า มันหนามรอบตัว
test outside of the standard testing track.
อาศัยอยู่ได้เพราะลำแสง
Please refrain from doing those childish gestures while
เอาใจง่าย
โอ
you are
ไอคนก้ดอยู่ว่าบนน่ะง่าย
เอ็ก
เธอหาปุ่มพอ
เออ แต่แต่แต่นี้ก็มันดีอะแฝงกับความ หัวใจจะวาย
The Wise มาแล้วครับจังหวะนี้อือ
We need to find the power station at the end of
หือ
อ่า
this course.
ตกจากที่สูงอย่างนี้หมายความว่าตึม
The humans must have accidentally
ในห้องฮะ
เอ้ย
disconnected it from my grid.
กลับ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 
เฮ้ยสู้ได้สู้ ได้อือหือ
I am sure it was just a clerical error.
อือหือ
อืม
Oh, those clerks.
ไฟได้นะไฟได้นะอือหือไม่กลัวหรอก
ออยเอา เอาลำเอาลำแสงออยเอาลำแสงเก็บไว้เออฮะนี่เรายิงสีฟ้าไว้ใช่ไหมเต็มคลิกซ้ายโอเค
นี่แน่
โอเค มันจะมันจะ
<laughs> โอเคหนามเองอย่ากลัวมัน มานะฮะคุณเกอร์ นับหนึ่งสองสามนะฮะ
ออยเดี๋ยวออยเล็งด้านล่างนั้นออยเล็งด้านล่างนั้น ฮึบ โอ้ my god ออยเรากดผิด
อุ้ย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 เจ็บอ่ะ
เรากดผิด เขาขอโทษ
They want to try and avoid those turrets.
<laughs> ตายกันหมดเลย
ตายครัว
อืม กดผิดสี
<laughs> ตาจีไหล เออ
เอ้ยโอ้มันเล็งออยอยู่อะเออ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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
At this rate, our
มันยิงแม่นแท้นะตัวเนี้ย
อืม
best hope is for the fuel cell to melt down in two million years, and hope the explosion
อืม
เอ้ยเกอร์แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งปิดขอลองอะไรหน่อย
powers the system.
ได้
เมื่อกี้เห็นอะไรแปลก
เห็นอะไรอ่ะ
You two aren't lost, are you?
ๆอ๋อประตูมันไม่เปิด นึกว่าอยู่บนนั้นได้
อืม
ไปเลย
เอาลำแสง ลุย เอาที่มันจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเอาเอาไว้คลิกซ้ายดีกว่าจะได้ไม่พลาด
ขวานะอืม
เอาคลิกขวาของเราคลิกซ้ายดีกว่า
จิ้ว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  อะไรขึ้นมานี่งานเข้าเลยเนี่ย
อือฮึ จัดไปกึบ
จิ้ว อ่ะอ่ะอ่ะทำอะไรเข้าไม่ได้หรอกทำอะไรเข้าไม่ได้หรอก
ทำอะไรไม่ได้หรอก ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอกเปลี่ยนทิศนะ
ตรงนี้ทำได้โอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วอือหือ
เออโอ
อือหืออือหือชิปชิป
รอดพอดี รอดพอดี
ผ่านแล้วฮะ ดู
<laughs> ดาดา
ดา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 
ดาดา
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ออยเก็บลำแสงพลิต
ไปไม่ได้อ๋อได้ละโอเค
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บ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 อันนี้คลิกขวา อันนี้คลิกซ้ายโอเค
เกอร์เกอร์ยิงไหมเกอร์ อ่านี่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 
เอาลำแสงข้างบนข้างบน อ่ะขึ้นไปออยลงลงมาหน่อยเกาะกลุ่มกันไว้หน่อย เออขึ้นมาพร้อมกัน
There you are.
ไอ้
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ตรงไหนออยเจอแล้วบอกเลยนะ
โดนยิงเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
อ่าอ่า
สุดแล้วอะ ตรงนู้นป่ะไม่ได้ ทำไง
ไหนมาตรงนี้เปล่า
ลงตรงนี้ป่ะ ลงตรงนี้ป่ะ
ใช่
แล้ว
นี่ไงนี่ไงอ่าไม่ใช่ เอ๊ะหรือว่าใช่ ใช่แหละเกอร์เกอร์
ตรงไหน Where are you เอ้ยตรงไหนต่อ
ลองก่อนนะลองก่อนนะลองก่อนนะอ๋อ
จะตกไหมนะ ฮะ
อุ้ยนาสัน
Did you think the electrical switch was down there?
กระแทกฮะ เกือบได้ ละเมื่อกี้
อ่ะงั้นลงไปใหม่
เกอร์ยิงตรงเมื่อกี้แต่เกอร์ยิงให้สูงขึ้นหน่อยอ่ะ
โอเคเอาใหม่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  โอเคไปแล้วเลย เกาะกลุ่มกันไว้โอ้ จริงๆเราน่าจะไปก่อนด้วยนะเราจะได้มองเห็น
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเกอร์
อยู่ไหนอยู่ไหนยิงตรงไหนเนี่ย โอ้ชิเป้ง
เจ็บไหมฮะ
เจ็บดิ จะยิงตรงไหนต่อ
หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ย
อ่ะฮะ
เมื่อกี้ไม่เกี่ยวมั้งเนี่ยน่าจะเฮ้ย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 
อย่าตกสิโอ้
เหมือนมีใครดันมาเกอร์อยู่ไหน
ใครล่ะไม่มีใครเลย
ไนเกอร์อยู่ไหน
เราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่างอะ ตรงนู้นมันมีแผ่นอะไรไหมเนี่ยไม่มีด้วย
เกิดระวัง
ระวังไอ้นั่นมันยิงด้วย
เนี่ยมันมีตรงเนี้ย เมื่อกี้ยิงไปแล้วก็ แหกหน้าสั่นเลย
<laughs> นั่นไงแล้วออยก็ไปตรงยิงตรงนู้น ได้หรือเปล่าวะ
น่าใช่นะ น่าจะลองอีกรอบหนึ่งได้นะ
แล้วแล้วลำแสงแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเอาก็เอางั้นเราเทส เรา คือไหนๆก็แล้วเอาออยยิงตรง
อะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ไอ้ตรงนั้นก็คือ อะไรวะ
เออ อืม ด้านล่างทำอะไรได้ไหมไม่ได้ อู้ ออยก็ไปกับไอ้นั่นเลยดิ เนี่ยออยออยไปตรงออยออยกดลำแสงเนี่ย เนี่ยออยกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ไปเลย
ตรงนี้
อ่ะฮะแล้วก็สีแดงตรงนู้น แล้วก็ไปกันเลย
ไปยังไงล่ะตอนนี้
อ่ะไปดิเนี่ยกระโดดข้ามแสงไปเลยฮึบ แล้วก็ลอดช่องนี้ไปเออเห็นปะล่ะจิวเจียวอ่ะ
ไอ้ยา
จีจะ
จีจ้า
target loss
จึบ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 
โอ๊ย อ้าวออยเอาลำแสงอันนั้นมาด้วย ลำแสง
ทำแผนพิฆาต
ระวังตกนะถ้าตกนี่เราต้องกลับไปเริ่มใหม่เลยนะ เออแล้วก็มายิงตรงนี้
จิ้ว
เย้
จิ้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นอ่า
จิ้ว จิ้ว
ชี้ซ้ายว่าออยยิงแล้วก็เดี๋ยว เออแล้วก็เข้ารูด้านซ้ายไปรึบ อืม
โอเค
อ่า
สุดยอด จะจบแล้ว
ไอ้ยะ
หรือยัง
อันนี้ประตู
อะไรเนี่ย
อันนี้ใช้ลำแสงเดิมรีไซเคิล
อ้าวก็ยิงใหม่ ก็ยิงใหม่ก็
กึ๊บ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอยถอย อ่า
ไม่มีไม่มีบาเรียกันแล้วด้วยดิ
ไม่เมื่อกี้ไม่มีเหรอรีไซเคิล
เอ้ยนี่เหมือนเรากลับมาที่เดิมเลยเนี่ย
รีไซเคิลได้อยู่นะ
คือไอ้นั่นมันไม่มีไงเราอ่ะ อ้อเอ้าออยเอาลำแสงมาจากไหนเนี่ย
ข้างล่าง
ยิงถึงเหรอโอ้
ถึง
งั้นเราเป็นบาเรียเหมือนเดิมแล้วป่ะออยก็เป็นหน้าเหมือนเดิมหน้าที่เดิมหน้าที่เดิม
ได้เลยจัดไป
หน้าที่ใครหน้าที่มันคึบ แล้วออยก็ยิงด้านหลัง
ประเด็นคือมันเฮดเกอร์
อู้ยังโดนอีก มันได้สุดแค่นี้แหละ
ง่าย
อ่า อ่าฮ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 ่า
ไป
ฮ่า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 
แล้วไปไหนต่อ
อ่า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  โอ้ my god อ๋ออ๋อยิงด้านไหนอะหาที่ยิงไม่เจอ
ก็ก็ก็
You are having so much trouble navigating this
เกอร์
หา
space,
รอดอยู่ไหมล่ะ
ที่ยิงไม่เจอ
I wish I could say I created this test.
รับผู้เลยฮะจังหวะนี้
มันหาที่ยิงไม่เจอตัวตี เอาใหม่แป๊บอืม
จึ๊บ
อืม ชึบ
จึ๊บเอาไม่ใช่อ้าว
ชึบ แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวออยยิงพอเท่าใหม่นะ
ทำไมมันปิดไปแล้วอะตัว
ปั๊บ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 
ปิดไปแล้วอะ
ฮะอะไรปิดอะไรปิดอ่ะ
เนี่ย
เออ
ปิดไปแล้ว
ก็ไม่รู้สินะ
ปิดไปแล้ว แต่อย่างน้อยใจเรา
เออ
ไม่ให้มันฆ่า
ไม่รู้ยิงไปก่อนพีบอทเออ เมื่อกี้เรามาจากตรงด้านไหนฮะมันคล้ายๆเหมือนเรามามาทางเดิมเลยนะเนี่ย
น่าจะใช่แล้วแหละมั้งลองดู
อ่ะไปเอ้ยนั่นไปที่ที่ออยต้องยิงใช่ไหมแล้วอย่าเพิ่งลง่นะแล้วเราจะยิงบาเรียเราตรงไหนอะ
ใช นั่นแหละประเด็น
เป็นไงอึดอัดไหมเนี่ยตอนนี้โดนระเบียดอยู่เนี่ย
ไม่อึดอัดเท่าไหร่คุยกันได้อยู่แต่ประเด็นคือกำลังหาอยู่แป๊บนึง ต้องมีทางไปสิ
อืม คำนวณ เออ
อ้าย
<laughs> เมื่อกี้เรายิงใช่ป่ะ
ไม่เรายิงเราลองหาทางแล้วยิงโดนไง
เออโอเค
ตรงข้ามยิงได้อยู่นะตรงข้ามอ่ะอืม
ต้องข้ามเหรอเออ
ใช่
ลองแป๊บ หึ เออลำแสงฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวตก
ครับ
ยิงลำแสงเลย ฮึบ
เดี๋ยวชี้ให้
จะบอกเงี้ยเหรอ
เออตรงตรงไม่ใช่ตรง เมื่อกี้ที่ตรงนี้โดนอ่ะตรงเนี้ย ลองดูสิ หน้าไงเรียบร้อย
อ่า
ไปแล้ว
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอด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  พอเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
อ่ะไปไม่ได้
หนึ่งสองสามเปลี่ยน โอ้ โอ้ยยังโดนยิงอีกอ่าได้แล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
อ่า
insert this
เออดิสดิสอยู่ไหน
แผ่นอยู่นี่
อยู่นี่ขอขอขอแผ่นพีหน่อยฮะ
หืม เอาไปก๊อปใช่ไหม
เอาไปก๊อปแป๊บ
โอเค
เอาไปก๊อปแป๊บ ไปแล้วใบ
แล้วมันก็ปริ้นออกมาใหม่ <laughs> เนี่ยปริ้นออกมาจากเครื่องเนี่ย
ก๊อปก๊อป ปั๊มต้องปั๊มแผ่นกี่แผ่นฮะเนี่ย
ปั๊มแผ่นผีซีดีเถื่อน สูตรว่าไงฮะ หืม
ไม่ว่า
แอล หนึ่ง
คุณนะ
คุณคุ้นอะ มันคืออะไรอะ มันคือสูตร
คุณแต่ไปเหอะ น่าจะไม่ใช่
มันเรียนฟิสิกส์อะ
ใช่ใช่เหมือนฟิสิกส์เลย
อ่า
ประเด็นคือไอ้นี่คือ
You did it.
อะไร
เราทำได้แล้ว
I powered on the system.
เราเปิด
I'm fully connected. I can see everything.
อู
ฮะ
้
โอ้อีกเยอะเลยฮะ
See, nothing bad happened. Excellent.
เขาสามารถเชื่อมต่อได้ว้าว วูแฮง อ๋อโหลด
อ้าว
ไม่ไม่ไม่โหลดโหลดโหลดอยู่รู้สึกโหลดนานอ๋อมันเสร็จแล้วนี่ใช่ป่ะล่ะเออมันกำลังคงโหลด map ใหญ่อยู่ ครั้งนี้แหละรอนานแน่ รอออยโหลดแล้วแหละเออ
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นสิ เสร็จแล้ว น่า
โอเคก็ไม่เร็วไรอย่างที่คิดมีท่าใหม่ไหม
Congratulations on completing the Aperture Science Standard Cooperative Testing Courses.
ไม่มีนะ มันเต็มแล้วอ่ะมันมีแล้วแหละ
To celebrate, I have a surprise for you.
เซอร์ไพรส์
An extra special bonus course that ends with us finding and freeing
ไหนเซอร์ไพรส์ ไหน
humans.
ตรงนี้ป่ะ เฮ้ย
Thanks to you,
อ้าว
เฮ้ย
I knew where to find them. I removed their security and powered
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิด อะไรขึ้น
นั่นสิ
up their um, rescue door.
ข้างบน มีเงาแปลกๆ
Now we just need you to release the humans from their imprisonment.
มันต้องอยู่ ข้างล่างดิ
มาข้างล่างล่ะข้างบนสิ
ไม่ นู่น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 
They'll
นู่น
นู่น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 
probably throw you a party.
ปัง
โอ้
อู
มาอ้ย่างล้ำลึกและลึกล้ำด่านห้าฮะ
เดี๋ยวนะออย ตรงนี้มันคืออะไรอยากรู้อะเทสแป๊บ
หรือหก อะไรเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
ลองดู
ลองรู้มาหน่อยดิอยากรู้ว่ามันคืออะไรถ้าเหยียบแล้วเฮ้อ อ้าว
อ้าว
อ้าว พาไปไหนเนี่ย ฮะ
ฮะ what
อะไรอะ
คืออะไร
warming extra cost take
ไปได้ด้วยอะเกอร์ลองไหม
จะไปปะล่ะมันเอ้ยเดี๋ยวนะกลับมาก่อนแล้วกันเพราะมันเมื่อกี้ด่านห้าใช่ไหมเนี่ย warming extra cost please เออ take place after the main course อย่าอย่าพึ่ง กลับไปก่อนกลับไปด่านห้าคอร์สที่ห้าก่อน
ได้เลย
ปุ๊บ เมื่อกี้มันตรงนู้นใช่ไหมอ่า ไปไง ตรงนู้นมั้งตึ๊บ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 ยิงไม่ได้ด้วย
นี่ไง
อ้าว แล้วไปไงอ๋อต้องใช้ของออยด้วย
นี่ไง ต้องหา
ต้องใช้ของออย
เอื้อ
โอ้ย
His life to the assembly machine is at your beck and call,
อ้าว what the เกิดอะไรขึ้น เกอร์
but he has a life
ไม่พอใจอะไร
ลง
now.
บอกมา
ลงผิด รู
อย่าโดด
He's not your slave.
มาแล้วคุณเกอร์มาแล้ว
ลง
จังหวะนี้ต้องมองกล้องครับ
ลงลง ลงไม่โดน ลงไม่เคยจะถูกที่เลยเราเราเล่นเออ
จึ๊บ
ด่านห้า หืม
เฮ้ยพี่ฮับที่วับเปลี่ยน
ทำไมมันดูแปลกๆที่เก่าสถานที่เก่า อู้ เฮ้ย
ไม่เอาไม่ลง
โอ้ยโอ้
อ๋อลงรูฮะลงรู
ย สุดยอด เอออย่างสวยงาม
ก็ดีฮะเละรวดเร็วกว่าเดิม
มัน อ่า อันนี้มันคล้ายๆกับ มันคงไปเข้าแบบ area พื้นที่เก่าของ Aperture Science หรือเปล่าไม่รู้นะ
มันใจฮะ ต้องลองดู
มันน่าจะพาไปพื้นที่เก่าของ Aperture Science
The spinal course is training to reach the human vault,
พื้นที่เก่าแก่ฮะ
นี่ไงจริงด้วย
so this actually has a purpose.
อย่างน้อยมันก็ยัง อุตส่าห์มีทีวีอ่ะ
Those other courses were fun, but let's be honest.
อ๋อมีตัวเลื่อนด้วยฮะจังหวะ นี้
I need human test subjects for it to be science.
อืม
เลื่อนได้สองที่นะ
กดปุ่ม
อ่ะกด What the
ออยออกจากไอ้นั่นก่อน ออก
สีฟ้าคืออะไรนะลืมแล้วสีฟ้าเพิ่มความเร็ว
อ๋อ มันกระโดดได้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเรากดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวลิฟต์ลง แล้วออยกระโดดขึ้น
อ๋อสีฟ้ากระโดด
อ่าฮะ ขึ้นไป ขึ้นเสร็จแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป อ่า แล้วจะมีปุ่มอยู่กดเลย
ไหนปุ่ม
เกิดอะไรขึ้น อ่า มีเจลด้านนี้อีก โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเค ออยลงมาเลยแล้วกัน ไม่ได้ดิ ออย ออยเหยียบปุ่มให้หน่อย
ไปเลย
กำลังค้นหา เออ มันเป็นพื้นที่เก่าแต่ว่าเหมือนเอาบำรุงใหม่ไม่รู้ เออ
มีอะไรให้เลยฮะ
โอ้ ลูกบิด เอ้ย ลูก ออยลองขึ้นไปข้างบนดิ แล้วมองหา
อ่ะ ไปเลย
มีอะไรไหม
ไงเกอร์ก็ยิงสีม่วงขึ้นมาสิ
นะ ไหนอะ
เดินขึ้นมาเลย
สีม่วง สีม่วงแล้วไปไหน
เดินขึ้นมาเลยเดินเข้ามาเลย
เออ
Congratulations on completing the test.
ลืมลืมก็ลืม
เมา
You two really are the best cooperative testing team I could ever ask for.
อู้ พื้นที่เก่า อู้
ไปด้วย
ไม่
ด้วย
ไม่
อ่ะโอเค
เฮ้ยเข้าได้ด้วยลิฟต์กว้าง ไปเลยครับ ไป ไปไหนไปด้วยกันจะไม่ต้องเปลืองไฟ โอ้ กดลิฟต์หนึ่งครั้ง
อะไรคือไม่ให้ไปฮะ เอาข้าออกไปข้าออกไป
กด กด กดลิฟต์หนึ่งครั้ง
ข้าออกไป
อ้าวขวางทาง
ไอ้กดข้ามได้เหรอ
หึ ไป ไป ไปนู่น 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 ไปนู่น
เจอ
อืม อู้ อ้าว เมื่อกี้มันลง
เร็วดีเร็วดี
เออ ไม่ต้องมานั่งถอด
ชอบชอบ ถอดแล้วเสียเวลาแล้วโดนการร้อนบ่น
เออ ใช่
ใช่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 
เย่เย่
ใช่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  มาเร็ว
Are you curious about the humans? It seems some of the last
อืม
เนี่ยยิง ก่อนเลย
non-testing humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their tracks. I think they wanted to punish them by not allowing me to include them in testing.
เดี๋ยวไปส่องแป๊บมีแมวอะไรบ้าง มันมีน้ำ
That's why humans couldn't complete these courses.
ฮะ
They treat their friends
<laughs> มีอะไร
as enemies.
มีปัญหากับน้ำนะออยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
หืม แล้ว แล้วไง
นี่ไง
อ๋อ อ๋อ
เสียไม่หิดด้วยนี่ไง
ฮะทำไง อืม
เสียไม่หิดนี่ไงเสียไม่หิด
หืม ทำอะไรเอ้ยนี่ไงตรงนี้มีตรงนี้ตรง ลูก เอ่อ ข้างล่างยิงได้ไหมข้างล่างยิงได้ด้วย อ่า รู้แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราจะเอาไปเอาเจลกระดึงกระดึงยังไง
ก็ต้องไปนู่น
โอเคถ้าสมมุติเราไป ยิงเจลตรงนี้อุ๊ เรายิงตรงนี้กับยิงตรงนั้นได้ แล้วเรากดปุ่ม แล้วออยจะเอาเจลยังไง
นี่ไงเจล ได้แล้วเจล
มันต้องยิงสองที่เห็นป่ะตรงนู้นกับตรงตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ยิงไม่ได้เอาใหม่เกิด
เนี่ยออยออยยิงตรงนั้นอะ
เกิดยิงกดเจลก่อนเกิดกดเจล
โอเคโทษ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 ยุบ
กดลองรวน กึบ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 